สวัสดีคุณภูนะคะ
สวัสดีครับคุณปูเป้
ค่ะ ก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกระแสข่าวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ มีกี่ครั้งเราก็จะรู้สึกสะเทือนใจและหดหู่ แล้วก็มีความโกรธแค้นชิงชังตามมานะคะ นั่นก็คือปัญหาเรื่องราวของการข่มขืน ล่าสุดหลายๆท่านน่าจะทราบกันดีแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ อาจารย์โรงเรียนนะคะ ต้องเสียชีวิตไป คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีมานานมากเลย อยากให้คุณภูเนี่ยเท้าความปูเป้เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาบอกสมัยก่อนมายุคมนุษย์ยุคหินเนี่ย ถ้าพอใจคนไหนก็เอาไม้กระบองไปตีหัวผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ลากเข้าถ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นที่มาที่ไปของการข่มขืนหรือเปล่าคะ
อ่า <laughs> คือต้องยอมรับตามตรงก่อนนะฮะว่าเป็นสิ่งที่ผมเคยได้ยินเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าไม่ได้มี research paper ที่ผมเคยเห็นนะครับหรือว่างานวิจัยไหนเนี่ยบอกว่าเราทำอย่างนั้นเหมือนกับว่าจริงแค่ไหนหรือว่าบ่อยแค่ไหนแต่ถ้าให้ผมคิดแบบจาก common sense ง่ายๆก็ต้องมีกันบ้างอยู่แล้วครับเพราะว่าอันนึงที่ผมพูดเสมอซึ่งเป็นข้อคิดที่ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยก็คือว่า เทคโนโลยีของเราเนี่ยนะฮะล้ำสมัยแต่สมองเราล้าสมัยถ้าคุณผู้ฟังคุยคุณอุเป้กับผมคุยกันบ่อยๆนะครับทุกวันอังคารเนี่ยหรือว่าวันอื่นที่ผมแทนคุณอุดีเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วหลายปัญหาเกือบทุกปัญหาครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราและชีวิตของคนรอบข้างในสังคมเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากการที่สมองเรามันล้าสมัยสมองเรายังชอบอาหารอ้วนๆสมองเรายังขี้เกียจสมองเรายังเสพติดสิ่งแปลกๆสมองเรายังอยากทำร้ายคนอื่นแล้วก็อยากข่มขืนนะครับแต่เราอยู่ในยุคที่สิ่งเหล่านี้ มันผิดแล้วก็มันไม่ดีนะครับหลายอย่างก็เสียสุขภาพสำหรับตัวเองแล้วก็ทำร้ายคนอื่นแต่ว่านี่แหละครับเพราะฉะนั้นตอบสั้นๆก็คือว่าผมว่ามันมีแหละครับแล้วสมัยนี้ก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าแน่นอนว่าเราก็ต้องพัฒนาเราไม่ใช่ควรจะล้าสมัยเหมือนสมองของเราเนาะ
นะคะคือเคยคุยกับเพื่อนผู้ชายเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องทางเพศเนี่ยมันเหมือนกับ เพศชายเนี่ยถูกโปรแกรมมาให้หว่านเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดไม่มีการเนี่ยนำเมล็ดพันธุ์ไปกระจายไปเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายก็ต้องมีการผลิตอยู่สม่ำเสมอเมล็ดพันธุ์ของเขาเนี่ยนะคะถ้าไม่เอาออกไปมันก็จะเกิดความเครียดเกิดอารมณ์หงุดหงิดต่างๆนานาท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับโอเคมันก็ต้องหา
อืม อืม
หนทางที่จะไปเอาออกหย่อนเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น และถ้าเกิดว่าหาไม่ได้เนี่ยก็คงจะต้องมาจบที่การใช้กำลังวังชาในการข่มเหงเพราะว่าเราจะเห็นหลายครั้งมากที่มันไม่น่าเกิดขึ้นบางทีเพื่อนรักรู้จักกันมานานนะคะหรือว่าลูกทำกับแม่อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม แล้วก็มีเมื่อไม่นานมาเนี่ยครับมีกรณีที่น่าตกใจอีกอันก็คือที่เขาเป็นผู้ชายนะฮะแล้วก็ วัยกลางคนเนี่ยนะครับไปข่มขืนคุณยายนะอายุ 87ปี86ปีซึ่งแบบก็น่าตกใจนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
เดี๋ยว ผมเนี่ยจะพูดเรื่องนี้ครับเรื่องของการควบคุมอารมณ์ทางเพศนะครับ
ค่ะ
มากขึ้นในอาจจะเป็นสัปดาห์ต่อไปหรือว่าในสัปดาห์ไหนก็ตามเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาเน้นตรงนี้เดี๋ยวจะไม่ทันแต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับว่าเราจะควบคุมอารมณ์ทางเพศได้ดีอย่างไรแล้วก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เรารู้จักบางคนด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะสำหรับครั้งนี้ครับผมจะเน้นไปในเรื่องของปัญหาการข่มขืนนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับก็คือเรื่องของที่มีนะครับชายคนหนึ่งนะครับชื่อว่านายชาตรีร่วมสูงเนินนะครับ
ค่ะ
ไปข่มขืนนะครับแล้วก็ฆ่าปาดคอครู สาวคนหนึ่งนะครับแล้วทีนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้เกิดให้สร้างนะครับโทษไม่ใช่สร้างครับโทษให้ร่างนะครับโทษประหารชีวิตแล้วก็เพื่อที่คนนี้จะได้ไม่ต้องทำอีก ทีนี้ครับผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งหลายคนไม่รู้ครับไม่รู้นะครับว่านายชาตรีเนี่ยนะครับเคยข่มขืนเพื่อนภรรยามาแล้วเมื่อประมาณสัก2ปีก่อนแล้วเขาถูกตัดสินจำคุก1ปี8เดือนเท่านั้นนะครับ
เท่านั้นไงก็ทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกกังขาว่าเนี่ยติดคุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาทำใหม่เพราะว่าบทลงโทษมันเบา
ถูกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆวิเคราะห์ไปทีละอันนะบทลงโทษเบาเนี่ยคุณเป้อันนี้จริงนะฮะเพราะว่าจริง1ปี8เดือนเนี่ยยังไม่ทันอะไรเลยนะครับคือคนเราเนี่ยนะฮะแม้แต่วันก่อนผมพูดไลฟ์แล้วก็คุณหมอจริงทักมาได้ดีเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะฮะ เวลาที่จะหายจากการติด สารเสพติดเนี่ยใช้เวลา2ปีนะครับนั่นคือสารเสพติดนะแต่เวลาที่เรามีนิสัยนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า ติดตัวมานานนะฮะนิสัยที่ติดตัวมานานคือสันดานเนี่ยไม่ใช่คำหยาบนะฮะที่จริงสันดานคือนิสัยที่ติดตัวมานานถ้ามันติดตัวจนขนาดเราเรียกเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับมันจะใช้เวลานานกว่านั้นอยู่แล้วในการที่จะนะครับ completely เปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้น นายชาตรีเนี่ยถ้าเกิดจำคุกแค่1ปี8เดือนแล้วออกมาเนี่ยรับรองครับว่าเขายังไม่ทันจะสำนึกอะไรนะครับอันนี้ผมสามารถจะบอกได้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่ทันจะ คิดอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับอาจจะมีบางคนซึ่งแบบเป็นส่วนน้อยมากๆนะครับที่เวลาแค่นี้จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนึงที่ผมบอกเลยนะครับอันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าน้อยไปนะครับนี่จากความคิดเห็นผมจากข้อมูลทางจิตวิทยาคือผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันน้อยขนาดนี้เพราะว่าข้อมูลอ้างอิงจากทั่วโลกเนี่ยขณะนี้คือเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยจากสังคมโลกเลยเนี่ยคือ 5-9 ปีนะครับ 5-9 ปีถึงจะให้ออกมาได้นะครับส่วนเรื่องของโทษประหารนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะครับแล้วผมเนี่ยจะไม่ออกความคิดเห็นว่าควรหรือไม่ควรเดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาแชร์ครับแล้วข้อมูลเหล่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแต่ก่อนอื่นครับถามคุณเป้ว่า เป็นยังไงบ้างครับควรจะมีควรจะไม่มียังไงคิดว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับถ้าเรามี
ดิฉันคิดว่าถ้าประหารเนี่ยมันเร็วแล้วมัน ไม่ได้รับรู้ถึงความชั่วร้ายที่เขาได้ทำลงไปดิฉันจะ ค่ะดิฉันขอเป็นเซอร์ซีจาก Game of Thrones นะคะดิฉันจะทรมานอันนี้บางคนก็คงมีความคิดในใจใช่ไหม มันมีวิธีหลายอย่างและหลายคนคงคิดในใจว่าตัดมันเลยหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะเป็นแนวนั้นหรือว่า เทน้ำหวานไปแล้วให้มดคันไฟรุมกัดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยในส่วนนั้นของเขาให้มันทรมานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออใช่ใช่ใช่ อืมโอเค
ก็ไม่รู้สิ นั่นแหละก็คือถ้าเกิดตายไปบางทีใช่ไหมเอาวิธีผ่านชีวิตจะให้มาตัดคอเหมือนสมัยก่อนลำดาบก็ไม่ใช่ก็ไปฉีดยาก็นอนไปสบายๆมันก็เหมือนเขาไปนั่งนอนหลับนะคะไม่รู้อันนี้ความเห็นส่วนตัว
โอเค โอเคโอเคนะครับ น่าสนใจมากนะฮะอันดับแรกผมแก้ข่าวเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับพูดผิดคุณชาตรีเนี่ยข่มขืนภรรยาของเพื่อนนะครับไม่ใช่เพื่อนของภรรยาผมอาจจะพูดผิดนะครับเอาล่ะทีนี้มาดูกันก่อนที่จะจบช่วงแรกนะครับว่า
อ่า
เอาล่ะก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับทีนี้ณตอนนี้นะครับเขาคงยังไม่ร่างกฎหมายให้เอามดกันไฟกัดลูกอัณฑะนะครับเพราะว่าเขายังไม่ผ่านแต่ตอนนี้ผมอยากจะแชร์
อืม เอาทุเรียนได้ไหมฮะทุเรียนfruit ทุเรียนใส่อะไรอย่างเงี้ยดิฉันว่ามัน
ใจเย็นมือเป้หลังไม้หลังไม้โอเค
เหรอแต่ว่ามันเป็นการฝึกฝนไงก็ให้เด็กเด็กที่ฝึกบาสใส่ถุงมือเบสบอลแล้วก็ลองชูทุเรียนให้โดนจุดนั้นไงเป็นการฝึกเยาวชนให้เล่นบาสได้เก่งด้วยแต่เปลี่ยนลูกบาสลูกทุเรียนแทน
แต่จริงๆผมว่านี่ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งนะว่าคนที่เขาอาจจะแค้นๆอยู่หรืออารมณ์เสียจากข่าวเนี่ยมาฟังคุณเป้ผมว่าอาจจะอารมณ์ดีขึ้นนะก็แบบฮาดีนะครับ โอเคเอาละต่อนะครับสำหรับโทษเราสำหรับโทษประหารชีวิตนะครับณตอนนี้ประเทศทั่วโลกที่มีอยู่นะครับคือผมไม่พูดทุกประเทศนะครับเพราะว่ามันก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าประมาณ10ประเทศครับอย่างเช่นที่เรารู้จักกันดีก็คือจีนนะครับ
ค่ะ
ประเทศแถบตะวันออกกลางเนี่ยมีแทบทุกประเทศเลยครับแล้วก็อินเดียปากีสถานบังคลาเทศอียิปต์โอ้เยอะแยะไปหมดแล้วก็มีเกาหลีเหนือนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าตอนนี้น้อยมากนะครับที่มีซึ่งก็เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่มีกันแล้วนะครับคุณจะเอากลับมาทำไมนี่คือมุมมองของนายกนะครับผมไม่
อืม ค่ะ
take side อะไรนั้นนี่เอาข่าวมาแจ้งนะครับว่าคือนายกบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าถึงจะประหารสัก3ชาติก็ไม่กลัวเพราะว่าแต่ก่อนก็เคยมีแล้วก็ไม่เห็นจะได้ผลอะไรนี่เป็นมุมมองหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็บอกว่าเนี่ย การประหารมันอาจจะไม่ดีเพราะว่าจะทำให้ฆาตกรเนี่ยยิ่งต้องลงทุนในการฆ่าหมกศพแล้วก็ยิ่งนะครับ ต้องคิดแผนการมากมายนะครับเพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะยิ่งทำแน่นอนยิ่งถ้าเกิดประหารจะต้องตายแน่นอนอันนี้มุมมองหนึ่งส่วนอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่บอกว่าประหาร เขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่า มันเปลืองภาษีประชาชนนะครับคือถ้าเกิดเอาไปแล้วจะต้องมานั่งดูแลจะต้องมานั่งอะไรแล้วเนี่ยพอออกมาก็แย่อีกอย่างเงี้ยจะทำไปทำไมอ่ะงั้นส่วนตัวผมมองว่าไงผมมองว่าที่แน่ๆครับที่แน่ๆไม่ว่ายังไงอ่ะผมว่าการโทษเนี่ยควรจะ มี ผลกระทบหรือมีผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้1 ปี 8 เดือนเนี่ยจากมุมมองจิตวิทยาบอกได้เลยว่าสมองไม่ทันเปลี่ยนนะครับเราไม่ได้เอาคนไปเข้าคุกเพราะสนุกครับอันนี้ผมต้องบอกก่อน เราเอานำคนไปเข้าคุกเพื่อเหตุผลเดียวเลยครับคือโทษครับ2เหตุผลครับ1เพื่อเปลี่ยนแปลงเขาแล้ว2เพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเยี่ยงอย่างมีแค่2อย่างนี้ครับไม่ได้ว่าเพื่อการแก้แค้นเพื่อความสะใจถ้าเรายังตัดสินจากอารมณ์อยากแก้แค้นเพื่อความสะใจอันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าถึงแม้ผมเข้าใจนะผมเข้าใจมันแต่มันไม่ถูกต้องทีเดียวนะครับเราต้องดูว่ามันช่วยให้คนคนนั้นเปลี่ยนหรือเปล่าและมันช่วยให้คนอื่นไม่เอาเยี่ยงอย่างหรือเปล่าถ้ามันได้2ประเด็นเนี้ยอันเนี้ยถึงจะเข้าท่าแต่ว่าเดี๋ยวมีเรื่องอื่นอีกเดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับ
นะคะรวมถึงหลายๆคนก็โยงไปถึงเรื่องราวของสื่อละครไทยซึ่งก็ยังคงมีวนเวียน เรื่องเก่ามารีเมคและก็หลายๆเรื่องเลยคุณภูที่จะมีฉากนี่แหละข่มขืนแต่ท้ายที่สุดนางเอกก็ดันไปรักพระเอกซึ่งในชีวิตจริงคงเป็นไปแทบจะไม่ได้เลยใช่ไหมคะถ้าเกิดสมมุติจำเลยรักปล้ำปล้ำปล้ำตบเลือดกบปาก ตอนจบฉันรักคุณคุณภูว่ามันเป็นไปได้ไหม
ผมว่า ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกไปแล้วผมต้องบอกก่อน
ค่ะ
สมองเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆนี่ต้องยอมรับความจริงกันก่อนสมองเนี่ยมันเป็นเส้นประสาทก็เหมือนกล้ามเนื้อครับไม่ใช่ว่าเราจะไปโรงยิมแล้วแบบยกน้ำหนักแค่เดือนนึงแล้วเราจะซิกแพคขึ้นเนี่ยยังไม่ถ้ามันยกหนักจริงๆเนี่ยยังไม่ทันเห็นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสมองเนี่ยมันก็เหมือนกันครับมันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนยากกว่ากล้ามเนื้อด้วยเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะฝากสื่อไว้ว่าอันนี้ผมฝากได้เลยนะครับว่าอย่าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
portray หรือว่าอย่าไปเอามันออกมามากก็ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในโลกโซเชียลหรือว่าโลกมีเดียทุกวันนี้มันมีเรื่องลบๆเยอะแล้วนะครับเรามาช่วยกันแชร์ช่วยกันดูช่วยกันสนับสนุนสิ่งที่เป็นบวกและทำให้สังคมจะลงจะดีกว่านะครับ
นะคะเหมือนละครคือถ้าเกิดว่าจะ สร้างเรื่องใหม่เนี่ยก็น่าจะแบบอิงกับความเป็นจริงไม่ใช่ว่าโดนปล้ำและ happy ending ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันควรจะแบบว่ามันเป็นอะไรที่ล้าสมัยแต่มันก็เป็นนิยายนะมันก็ดู happy แซ่บดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าอ๋อเราชอบผู้หญิงคนนี้เราแบบลากไปปล้ำในละครเลยเดี๋ยวเขาก็ต้องรักเราแน่ๆเลยซึ่งความจริงมันไม่ใช่นะคะเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะการข่มขืนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เกิดแค่ผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายเองบางทีก็โดนล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะคุณภู
อืม
ค่ะคือเหตุการณ์เนี่ยมันมีแบบว่าซับซ้อนบางทีอาจโดนตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ในบ้านทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นที่โรงเรียนอะไรผู้ใหญ่ก็ตามแต่นะคะก็เลยอาจจะทำให้เกิดเป็นแผลในใจรวมถึง
เออ
การที่จะมีพฤติกรรมความชอบอะไรอย่างเงี้ยทางเพศมันบิดเบือนไปเลยถ้าโดนอย่างนี้มา
อืมอืม ใช่ครับเพราะว่า <coughs> คือผมก็คือโรงเรียนผมไม่เคยมีนะฮะโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยแต่ว่าเรื่องอยู่ชายล้วนมันก็จะมีเรื่องเล่ากันมานะครับว่าโรงเรียนชายล้วนนะครับที่อื่นบางที่นะครับหรือว่าเป็นเรื่องแบบในนะครับแบบว่าของที่อ่านกันมาหรือเล่าสู่กันมาว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆวิธีการรักษาหรือว่าวิธีการป้องกันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันนะครับทีนี้ผมก็เลยอยากจะนำเรื่องมาสู่จุดนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหานี้ให้ดีที่สุดอันดับแรกเลยคือเราต้องป้องกันตัวเองก่อนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ วิธีการที่อันหนึ่งที่ช่วยได้มากๆเลยก็คือว่าผมว่านะเราควรจะเรียนศิลปะป้องกันตัวกันนะครับ
ค่ะ
คือผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ คนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายข่มขืนผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายข่มขืนผู้หญิงเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดอย่างน้อยเนี่ยเรามีศิลปะป้องกันตัวสักเล็กน้อยเนี่ยเราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องแบบเอาชนะคือเอาให้เขาตายไปเลยหรือว่าเอาให้เขาพิการหรืออะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยเราต้องรู้วิธีที่จะถ้ามีคนมาล็อกคอเราควรจะรู้วิธีที่จะ
ค่ะ
ออกมาจากการล็อกนั้นได้นะครับหรือว่าจิ้มตาบ้องหูเตะนะครับไปที่จุดสำคัญอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เราปลอดภัยได้นะครับคือแล้วโดยเฉพาะนะครับจริงๆหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าถึงแม้จะเป็นชายฉกรรจ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีจุดอ่อนนะครับอยู่หลายจุดที่ทำให้เราสามารถที่จะป้องแล้วก็วิ่งหนีไปได้อย่างน้อยเราจะได้วิ่งออกไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โทรหาตำรวจนะครับโทรหาคนสำคัญหรือว่าสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เขากองไปอยู่ตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือแบบนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครที่ จะป้องกันตัวเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะฝึกในสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อจะป้องกันแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเราไม่ถ้าเกิดเราป้องกันไม่ทันแล้วหรือว่าถ้าเกิดเราโดนไปแล้วอันนี้ผมก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับทุกคนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เคยถูกข่มขืนมาเป็นเหยื่อนะครับ
เหยื่อ อ่า ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่ามันร้ายแรงมากนะครับคือทางจิตวิทยาเนี่ยถ้าเกิดคุณโดนข่มขืนนะครับมันจะมีโรคอื่นๆหรือว่าอาการอื่นๆที่ตามมาเยอะเหมือนกันเช่น
อืม
ซึมเศร้านะครับกังวลนะครับเป็นโรคซึมเศร้าอย่างหนักนะครับโรคกังวลเป็นโรค OCD นะครับแล้วก็เป็นโรคกินด้วยนะครับก็คือเครียดเครียดเครียดลืมไม่ลงก็เลยเป็น eating disorder นะครับผมเนี่ยเคยมีคนรู้จักคนหนึ่งเขาแค่โดนแบบแอบดูแบบอาบน้ำครับซึ่งตอนเด็กๆอ่ะแล้วทุกวันเนี่ยผ่านมาก็หลายปีมากแล้วนะครับยังกลัวอยู่เลยทุกวันนี้อาบน้ำก็ยังหลอนอยู่เลยนะครับแล้วก็ต้องคอยแบบมองคอยเช็คไปที่หน้าต่างเพราะฉะนั้นคนที่ถูกข่มขืนเนี่ยถึงไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องเห็นใจนะครับเขามากๆแล้วเราก็ต้องเห็นใจตัวเองมากๆต้องเข้าใจเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะผ่านพ้นไปแต่มันผ่านพ้นไปได้ครับอันดับแรกที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าต้อง
ค่ะ
surround นะครับหรือว่ารอบล้อมตัวเราไปด้วยคนที่ support เรานะครับ
อืม
คืออย่าปิดตัวเองบางคนจะแบบเหมือนกับอายไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่าซึ่งเข้าใจได้นะครับไม่มีใคร
ค่ะ
จะไปอยากเล่าเรื่องพวกนี้นึกออกไหมฮะแต่เราผมบอกเลยว่าทำได้ครับสามารถจะเล่าให้คนที่รักเราที่สุดนะครับพ่อแม่เพื่อนครับแฟนพี่น้องนะแล้วก็ผมมั่นใจว่าคนที่รักเราทุกคนจะเข้าใจเราและรักเรายิ่งกว่าเดิมอีกเพราะเขาจะคิดว่าเราเนี่ยกล้าหาญและเข้มแข็งสามารถจะผ่านตรงนั้นมาได้นะครับแล้วเขาจะช่วยเหลือเราอย่าปิดตัวเองครับอันนี้อันดับแรกเลยเขาพบเลยว่าการปิดตัวเองอายไม่พูดเนี่ยจะทำให้เรากดดันแล้วสุดท้ายเนี่ยมีหลายกรณีมากหลายเคสมากที่
อืม
สุดท้ายก็ฆ่าตัวตายนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากคือหลังจากคือมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับเรื่องพวกนี้
อืม ใช่ค่ะต้องค่ะยกตัวอย่างนิดนึงคุณภู
เรื่องที่หนึ่ง คุณปูเป้ก่อน
ผู้ที่ก้าวผ่านมาได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะสุภาพสตรีคนดังที่เคยโดนข่มขืนโอปราห์วินฟรี
ผมกำลังจะพูดเลย
นะ โอปราห์วินฟรีมาดอนน่า เลดี้กาก้าโดนหมดนะคะแต่พวกเขาเนี่ยก้าวผ่านมันมาได้แต่เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นแผลในใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้เลยแต่พวกเขาเหล่านี้ก็สามารถที่จะสู้ชีวิตแล้วก็นำแรงความเกลียดชังอะไรเหล่านั้นมาเป็นพลังในการทำให้สังคมมันดีขึ้นสร้างผลงานที่มันดีขึ้นนะคะ
ดีมากนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากไม่มีใครหรอกครับที่จะย้อนเวลานั่ง time machine ไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะใช้อดีตสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีขึ้นได้อดีตเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆของชีวิตคุณแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตคุณผมเคยพูดเรื่องนี้กับคุณอูเป้ไปแล้วแล้วผมก็จะพูดที่นี่อีกครั้งสั้นๆว่าอดีตจำไว้นะครับจำไว้เลยอดีตเป็นแค่เส้นประสาทในสมองของคุณที่ยิงกันนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งคุณโดนไม้อะไรตีหัวแล้วก็นะครับหรือว่าล้มลงมาแต่อย่าไปทำแบบนั้นนะฮะแล้วเกิดลืมนะครับอดีตแบบตื่นมาแล้วเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดที่คุณเคยโดนมามันก็จะหายไปแล้วครับคุณจะจำไม่ได้มันก็จะกลายเป็นว่าคุณไม่เคยถูกข่มขืนนะครับ
อืม
ซึ่งบอกแล้วว่าไม่ใช่ว่าต้องไปทำแบบนั้นแต่จะให้เห็นว่าไม่ว่าอดีตจะแบบโอ้โหดูแย่ดูเจ็บปวดแค่ไหนท่องไว้เสมอมันคือเส้นประสาทที่ยิงกันในสมองเท่านั้นนะครับเท่านั้น
ค่ะ
งั้นอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก่อนที่เราจะรับสายผู้ฟังก็คือว่าผู้อย่างคุณโอปราห์วินฟรีที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ดีมากครับวิธีการที่คุณโอปราห์ทำคุณโอปราห์วินฟรีเนี่ยโดนตอน9ขวบนะครับเพราะงั้นหนักมากๆนะครับโอ้โหแล้วแถมลูกที่เขามีเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยตอนเขาอายุ14ครับวิธีการคืออย่างนี้ครับคุณเป้เขาโฟกัสในการให้ครับเขาโฟกัสในการ
อืม ค่ะ
ทำสิ่งที่ให้โลกนี้สวยงามขึ้นซึ่งเขาเนี่ยพยายามทุกอย่างที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จที่จะก้าวข้ามความกลัวที่จะร่ำรวยขึ้นมาแล้วเขาเอาเงินจำนวนมหาศาลเลยเนี่ยนะครับทุ่มไปในมูลนิธิบริจาคให้กับเด็กแอฟริกันนะครับ เพื่อที่ให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยไม่ต้องถูกข่มขืนแบบที่เขาโดนอีกเพราะเขาเป็นผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเคยเห็นมาเยอะแล้วนะครับเห็นมาเยอะมากคนที่มีอดีตอันเจ็บปวดแบบรุนแรงมากๆเนี่ยเขาก้าวข้ามมันมาได้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะเขาใช้ชีวิตปกติแต่เขาใช้ชีวิต
ค่ะ อืม อืม
beyond ปกติเลยครับคือเขาใช้ชีวิตแบบเป็นคนเป็นผู้ให้แบบอย่างแบบมหาศาลนะครับแล้วสิ่งนี้ถามว่ามันจะช่วยได้ยังไงมันช่วยได้อย่างนี้ครับคือทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยคนเราอะครับถ้าเราโฟกัสกับเรื่องตัวเองมากเท่าไหร่เราจะยิ่งทุกข์เท่านั้นผมใช้คำว่ายิ่งมีตัวฉันยิ่งบรรลัยแบบอย่างเช่นว่าฉันโดนข่มขืนฉันแย่มากฉันไม่ไหวแล้วฉันทำไมฉันจะอยู่ได้อย่างไรพวกนี้จะทำให้เราทุกข์แต่พอเราโฟกัสกับการนะครับสมมุติว่าเราถูกข่มขืนกับการไปเดินสายพูดเลยเอางี้เดินสายบรรยายเลยฟรีเลยไม่เอาตังค์เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
จะป้องกันตัวเองยังไงจะรักษาตัวเองยังไงจะก้าวข้ามมันยังไงนะครับแบบนี้ไปเดินสายพูดเราก็จะโฟกัสกับการให้กับผู้อื่นแล้วเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสกับการให้ตัวตนของเรามันจะน้อยลงเราจะคิดถึงเรื่องตัวเองน้อยลงเรามีแต่จะคิดว่าจะพูดให้ดีขึ้นยังไงจะทำให้เขาได้ประโยชน์จากตรงนี้ที่สุดได้ดียังไงมูลนิธิในที่เราจะโตขึ้นเพื่อให้คนโดนข่มขืนน้อยลงได้ยังไงและเมื่อเราโฟกัสไปกับสิ่งเหล่านั้นไม่โฟกัสที่ตัวเองอดีตมันจะเริ่มมีผลต่อเราน้อยลงเราจะเจ็บปวดน้อยลงอยู่ได้และมีความสุขเหมือนคนที่คุณปูเป้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่ อยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะไม่ต้องเปิดเผยตัวตนก็ได้นะคะว่าชื่ออะไรอาจจะชื่อน้องชิซุกะหรืออะไรก็ได้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะไม่ถึงขั้น โดนข่มขืนอาจเป็นแบบว่าถูกแตะอังหรือว่าล่วงละเมิดในบางกรณีนะคะที่อยากจะมาเตือนแล้วก็ ก้าวข้ามมาได้หรือว่ายังไม่สามารถยังคงทุกข์ใจอยากจะแชร์ประสบการณ์โทรมาหน้าไมค์กับเรานะคะ 02-245-1843 ค่ะ We love to share. มาต้อนรับคุณผู้ฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออาร์ตครับผม
คุณอาร์ตค่ะอยากจะแชร์เรื่องอะไรคะ
เรื่องการถูกข่มขืนนะครับแล้ววิธีป้องกันตัวนะครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือผมเคยถูกข่มขืนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ถูกข่มขืนผู้ชายข่มขืนตอน น่าจะตอนนั้นผมน่าจะ13 14นะครับแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าที่ผ่านมาได้อาจจะเป็นเพราะว่าที่คุณครูว่านะครับคือแต่ตอนนั้นผมอาจจะเป็นเด็กแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นมากนะครับแล้วก็ ทำให้ ตั้งใจเรียนทำอะไรมากกว่า
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเพราะอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าสมัย ตอนนี้มันก็30กว่าแล้วนะครับก็เลยมันก็ผ่านมา10กว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
10กว่าปีก่อนข่าวสารมันไม่แพร่หลายทุกวันนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ทำให้คนรู้ไม่มากนะครับก็เลยรู้สึกไม่ได้อับอายอะไรมากนะครับผม
ค่ะ ค่ะก็คือว่าคุณอาร์ตสามารถผ่านช่วงเวลาที่เราเคยถูกกระทำมาแล้วก็ตอนนี้ใช้ชีวิตได้ตามปกติใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นที่เป็นเพราะส่วนหนึ่งเป็นเพราะส่วนหนึ่งแค่ผมลองคิดเฉยๆครับเป็นเพราะเราแชร์กันหรือเปล่าครับทุกวันนี้ทำไมผู้หญิงคนนี้ถูกแชร์นะทำให้สังคมยิ่งรู้เข้าไปอีกนะครับผม
ค่ะ คุณภูคะเชิญค่ะ
เพราะตอนผมเองนะตอนถูกข่มขืนคนก็รู้ไม่มากครับมีคนในครอบครัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนในครอบครัวผมก็ไม่พูดเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เราไม่คุยกันเรื่องของถูกข่มขืนไม่มาย้ำแผลครับเห็นว่าไม่มาย้ำแผลว่า ลูกเคยถูกข่มขืนมานะให้ระวังตัวนะเราก็ใช้ชีวิตปกติไปนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็คนรู้ไม่มากด้วยมันก็เลยผ่านมันก็ลืมไปคนก็เลยไม่รู้มากนะครับก็เลยไม่มีใครรู้
แล้วไม่ทราบว่าคนร้ายนี่ถูกลงโทษไหมคะ
ก็ ไม่ถูกลงโทษครับแต่ก็โดนไล่ออกครับผม
อืมค่ะ ค่ะคุณภูเชิญค่ะ
อืมคุณอาร์ตครับ อันนี้คำถามที่คุณอาร์ตถามเดี๋ยวผมตอบก่อนนะว่ามีผลไหม มีครับมีคือ media หรือว่าสื่อเนี่ยย่อมเป็นดาบสองคมอยู่แล้วนะครับอันนึงก็ทำให้เกิด awareness หรือว่าการรับรู้ของคนในสังคมเพิ่มเติมว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะได้พยายามที่จะระวังป้องกันนะครับหรือว่าหาทางออกกันต่อไปแต่อีกอันนึงเนี่ยต้องระวังทั้งสำหรับ มาคนที่ถูกข่มขืนเองคือถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วอ่ะมันก็เรื่องหนึ่งแต่แล้วครอบครัวเขาล่ะนะครับที่จะต้องมา รู้นะครับหรือว่านามสกุลเขาล่ะที่แบบอ้าวนี่ก็คนนี้คือครอบครัวเดียวกับคนที่ถูกข่มขืนซึ่งแน่นอนหลายคนก็เห็นใจแล้วก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันก็มีผลแหละครับการที่อะไรพวกนี้มันออกไปแล้วยิ่งถ้าเกิดเขารอดล่ะถ้าเกิดเขารอดแล้วแบบเกิดจะนะครับ คนก็รู้กันนะครับว่าคนนี้เคยถูกข่มขืนซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับจะหนักมากนี่ผมแชร์ให้ฟังว่า ผู้หญิงนะครับที่ถูกข่มขืนผู้ชายนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผู้หญิงนะครับจะ หลายคนนะครับเขาถูกตราหน้าแล้วก็ถูกในประเทศบางประเทศนะครับซึ่งประหลาดมากๆก็คือว่าเขาก็จะเหมือนกับ ฆ่าผู้หญิงคนนั้นไปด้วยนะครับบอกว่าทำให้ครอบครัว ของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่บริสุทธิ์อีกแล้วเป็นเหมือนกับการเสียเกียรติที่แบบลูกสาวตัวเองถูกข่มขืนบางทีเป็นพ่อฆ่าลูกสาวตัวเองที่แบบถูกข่มขืนอะไรแบบนี้ซึ่งแบบประหลาดมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ดีที่มันดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีแล้วงั้นถามว่ามีผลไหมมีผมก็เลยอยากจะฝากอีกอันนึงด้วยนะฮะว่าที่คุณอาร์ตพูดถึงว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วเป็น10 ปีแล้วเนี่ยมันมีผลเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่า สมองของเราเนี่ยอดีตเนี่ยนะครับมันจะมีผลมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับว่าเส้นประสาทเนี่ยมันเชื่อมกันมากหรือน้อยแล้วมันหลั่งสารเคมีมากหรือน้อยถ้าเรานึกถึงเรื่องเรื่องนึงแล้วเรื่องนั้นเนี่ยทำให้เส้นประสาทเรายิงมากหลั่งสารเคมีมากเราจะรู้สึกกับมันมากไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะครับแต่ว่าถ้าเรา พอเรานึกถึงเรื่องนั้นแล้วนะครับเนื่องจากมันผ่านมานานแล้วเส้นประสาทเนี่ยถ้าเกิดมันผ่านอะไรมานานๆแล้วเราไม่ได้ถูกใช้มันเรื่อยๆพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้ไปนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตนั้นแบบย้ำๆๆๆๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเส้นประสาทมันจะยิงกันน้อยลงเรื่อยๆครับแล้วพอมันยิงกันน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงเรื่องนั้นน้อยลงเวลาเรานึกถึงมันจนวันนึง เรายังนึกถึงมันได้อยู่สังเกตไหมเดี๋ยวผมถามคุณอาร์ตกลับคุณอาร์ตยังนึกถึงเรื่องเรื่องนั้นได้อยู่แต่คุณอาร์ตไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดไปกับมันเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นจริงไหม
ใช่ครับผมก็ยังบางทีก็รู้สึกบ้างแต่ว่าก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่คิดถึงมันแล้วก็ไม่มีใครมาตอกย้ำ มันก็ลืมไปเองนะครับแล้วก็ทำนั่นทำนี่ไปแต่ละวันใช่ไหมครับเดี๋ยวก็ลืมไปเองครับ
ถูกต้องครับนั่นแหละครับผมจึงอยากจะบอกทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวที่เลวร้ายกับเราแค่ไหนนะครับ เวลาจะช่วยทำให้เส้นประสาทมันยิงน้อยลงและอีกอย่างที่จะทำให้มันยิงกันน้อยลงแล้วสารเคมีหลั่งน้อยลงก็คือบอกแล้วการออกไปทำอะไรให้ผู้อื่นการออกไปทำอะไรให้ดีๆให้กับสังคมแล้วก็คนรอบข้างหรือตัวเองเพราะว่า เราจะโฟกัสไปที่สิ่งเหล่านั้นเมื่อเราโฟกัสไปที่สิ่งอื่นแล้วสมองไม่ดึงนะครับความทรงจำเก่ากลับมาเนี่ยเส้นประสาทมันจะยิงเชื่อมกันน้อยลงนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ผมอยากจะฝากไว้คือเรื่องเมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องป้องกันตัวเพราะเวลาถ้าเกิดเราเนี่ย ไปเรียนศิลปะป้องกันตัวเนี่ยครับควรจะบอกครูฝึกเลยว่าเอาไว้เรียนเพื่อป้องกันการข่มขืนนะครับเขาจะสอนเราได้เลยนะครับว่าจะใช้เทคนิคจำ
ขอเสริมนิดนึงได้ไหมครับคุณครู
ได้เลยมาเลยคุณอา
คือจริงๆแล้วผมรู้มาประมาณ10 ปีแล้วครับคือ เขาบอกว่าจะมีครูผมเคยจำได้ว่าครูสอนเกี่ยวกับป้องกันตัวของผู้หญิงคนที่เป็นครูผู้หญิงนะครับเขาจะสอน ก่อนจะสอนนักเรียนนะครับผมที่เป็นผู้หญิงว่าสอนป้องกันตัวให้แก่การถูกข่มขืนนะครับเขาจะถามก่อนเลยครับว่าคุณกล้าไหมถ้าคุณไม่กล้าเขาจะไม่ถามสอนครับคือกล้ายังไงครับคุณครู เขาจะถามเลยคุณกล้าที่จะใช้ปากงับ เนื้อ ฝ่ายตรงข้ามแล้วกัดให้ขาดไหม
ค่ะ
คุณกล้าเอามือของคุณจับไปที่ว่าเพศของเขาแล้วบิดให้ขาดได้ไหม ถ้าเกิดคุณไม่กล้าทำเขาจะไม่สอนครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่กล้าทำเนี่ยยิ่งคุณถ้าคุณสู้ไปแบบกระเสียสปะไม่จริงจังไม่ทำเต็มที่น่ะ
อ๋อ
คนที่จะข่มขืนคุณเขาจะยิ่งจะทำร้ายคุณมากขึ้นนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นมุมมองที่ดีนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองที่ดีครับคือ all in all นะผมจะบอกว่าถึงแม้คุณคิดว่าคุณจะ ไม่กล้าผมก็ว่าคุณไปเรียนก็ดีเพราะอะไรรู้ไหมการเรียนเนี่ยมันจะทำให้เกิดความมั่นใจครับ ความมั่นใจนั้นน่ะมันจะออกมาเวลาที่คนแบบมองเราแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยคนนี้ที่จริงเป็นผู้หญิงแกร่งคนนี้ที่จริงแล้วเป็นผู้หญิงที่ดูแลป้องกันตัวเองได้เขาย่อมเลือกผู้หญิงที่ดูแลตัวเองไม่ค่อยได้มากกว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้แล้วรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไปสมมติไปเรียนมวยไทยทุกอาทิตย์เนี่ย <laughs> คงไม่ค่อยมีคนโกนจะกล้าข่มขืนเท่าไหร่นะครับแล้วอีกอย่างก็คือต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวไว้นะครับสเปรย์พริกไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เก็บเอาไว้แล้วเราก็จะช่วยเราได้
แต่ผมชอบมีดนะครับคุณครู
ค่ะเป็นพริกไทยผิดกฎหมายสิคุณครู
โทษทีฮะ
ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าผมชอบมีดมากกว่าคุณครูคุณครูเคย
ได้เดี๋ยวไม่ใช่
รู้จักพวกอีเมอร์สันลาคิดไหมครับ
ไม่ เอาละนะครับไม่เคยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจน่าจะเวลาจะเกินแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อคุณอาร์ตแต่ฝากไว้มีดเมื่อไม่ต้องตัวเองนี่แหละครับแล้วจิตใจแล้วสำคัญที่สุดใช่ผมลืมบอกสติครับสุดท้ายแล้วสติสำคัญที่สุดเป็นเครื่องป้องกันที่ดียิ่งกว่ามือเท้าถ้าเรามีสติเราฝึกสติบ่อยๆเราจะสามารถที่จะหาทางหนีทีไล่ได้เสมอถ้าเกิดมีเหตุการณ์คับขันเกิดขึ้นกับเรานะครับ
ค่ะขอบคุณคุณอาร์ตนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ